ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็ จะมาพูด ต่อเรื่องคำชี้แจงและบทส่งท้าย หนังสือชีวประวัติ หนังสือหลักธรรมคำสอนวาทธรรมนะครับของปรมาจารย์เว่ยหลาง ซึ่งผมแค่รวบรวมเป็นเล่ม หนังสือต่อไปนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ มี ชีวประวัติมีวาทธรรมของพระปรมาจารย์เว่ยหลางนะครับ แล้วก็มีเป็นภาค ผนวก ที่กำลังจบลงไปนี้ก็เป็นภาคผนวกนะครับวันนี้ก็จะเป็นตอนจบของภาคผนวกหรือบทส่งท้ายนะครับ เอาละครับ เมื่อวานก็เพิ่งพูดถึงเกี่ยวกับ บทสรุปนะครับ บทสรุปของหลักธรรมคำสอน ของปรมาจารย์เว่ยหลางนะครับไอ้โทษครับของของพุทธศาสนานิกายทยานะหรือเซนนะครับ สาระสำสา สารัตถะแห่งหลักธรรมคำสอนของนิกายทยานะชาหรือเซนนะครับ สรุปสั้นๆได้ต่อไปนี้ประการแรก ประการที่หนึ่ง พุทธภาวะแห่งจิตของปุถุชนกับพุทธภาวะแห่งจิตของอริยบุคคลไม่แตกต่างกันแต่อย่างใดนะครับ ข้อสองไม่มีวัฏสงสารไม่มีนิพพาน ไม่มีการบรรลุถึงและไม่มีการไม่บรรลุถึงนะครับ สาม เพียงแต่ตื่มลืมตาต่อจิตหนึ่งเท่านั้นอีกทั้งไม่มีอะไรที่จะต้องบรรลุถึงอะไรนะครับนี่ประการที่สาม ประการที่สี่ไม่ต้องตัดกิเลสไม่ต้องเข้าถึงนิพพาน หรือไม่ต้องเข้าถึงโพธิจิตแต่อย่างใดนะครับ ประการที่ห้าการปฏิบัติธรรม และการตรัสรู้ เป็นสิ่งเดียวกัน กับ ขณะแห่งการปฏิบัติธรรม หรือขณะแห่งการตรัสรู้ ประการที่หกกิเลสและตัณหาไม่แตกต่างจากโพธิ หรือโพธิก็คือกิเลสตัณหาเฉกเช่นรูปไม่ใช่อื่นจากความว่างหรือรูปกับความว่างไม่ใช่อื่น ไม่ใช่สิ่งที่เหมือนกันและไม่ใช่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดต่อนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยด้วย ขอเริ่มต้นว่าในการปลดปล่อยจิตให้เป็นอิสระนั้น หรือการปลดปล่อยความคิดให้เป็นอิสระนั้น มิเพียงทำให้จิตพ้น จากความหลงงมงายหรือจิตหลุดพ้นจากความเชื่อผิดๆนานาประการ หากแต่ยังทำให้จิตอิสระจากสิ่งพันธนาการ หรือจิตพ้นจากสิ่งร้อยลัดสังโยชน์อีกด้วยนะครับ เหนืออื่นใดผู้ที่เห็นแจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ ของจิตที่คิดปรุงแต่ง ก็จะส่งผลให้สามารถเห็นรากเหง้าของปัญหาทุกอย่างของมนุษย์ ว่าล้วนแต่เกิดจากจิตที่คิดปรุงแต่งสร้างสรรพสิ่ง ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมมากมายสุดขนานับ จนกระทั่งมนุษย์ต้องบอกกล่าวกันว่าสรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่เป็น ล้วนแต่มีสภาวะและลักษณะเช่นนั้นเช่นนี้ตามสมมุติ หรือตามที่จิตคิดปรุงแต่งนั่นเอง ที่สำคัญก็คือผลจากการเห็นแจ้งต่อความคิดปรุงแต่งหรือสังขาร ก็ทำให้จิตของผู้นั้นหลุดพ้นจากสมมุติ และทำให้ผู้นั้นไม่ต้อง แสวงหารวมทั้ง ไม่คิดถึง การปฏิบัติธรรมแต่แบบใด เพื่อการบรรลุถึงอะไรอีกต่อไปนะครับ พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ทรงเห็นผิดเกี่ยวกับชีวิตของพระองค์ และชีวิตของผู้อื่นว่าอุบัติขึ้นดำรงอยู่และเสื่อมสลายหรือตาย หรือชีวิตต้องเวียนว่ายตายเกิดตามสมมุติของชาวโลก จึงทำให้พระองค์ละทิ้งชีวิตฆราวาส และหันเหการดำเนินชีวิต และปฏิบัติตน เป็นนักพรตหรือนักบวชในศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ เมื่อมองย้อนอดีตอันไกลโพ้น ในยุคที่เจ้าชายสิทธัตถะ เป็นนักบวชหรือนักพรต แห่งศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ พระองค์คือผู้หนึ่งที่แสวงหาโมกขธรรมทุกวิถีทาง เพื่อที่จะปลดปล่อยจิตหรือปลดปล่อยความคิดของพระองค์ให้เป็นอิสระ แต่เมื่อแต่มิอาจที่จะบรรลุตามเป้าหมายที่พระองค์นึกคิดปรุงแต่งได้ หมายความว่าพระองค์มิอาจ บรรลุหรืออย่างรู้หรือตรัสรู้ ตามที่พระองค์ปรารถนาได้ด้วยหนทางแห่งการกระทำหรือการปฏิบัติอย่างสุดโต่ง เช่นการบำเพ็ญทุกกิริยาและการทรมานตน ด้วยวิธีการต่างๆเป็นต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นหนทางที่ผิดพลาดทั้งสิ้น หลังจากค้นหาโมกขธรรมตามแบบสุดโต่งนานถึงหกปี พระพุทธเจ้าก็ทรงละทิ้งวิธีการกระทำหรือปฏิบัติ แบบสุดโต่งทั้งหลายอย่างสิ้นเชิงในที่สุดพระองค์ทรงอย่างรู้อย่างรู้หรือที่เรียกว่าตรัสรู้อย่างฉับพลัน ในยามรุ่งอรุณวันหนึ่งณใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นั่นก็คือหลังจากพระองค์ทรงบรรทมตลอดยามราตรี ยามรุ่งอรุณพระองค์ได้ตื่นรู้อย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นการตื่นรู้ขณะที่พระองค์กำลัง พิจารณาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอย่างสงบเงียบ พระองค์ทรงประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติสรรพสิ่ง และทรงประจักษ์แจ้งต่อปรากฏการณ์ หรือความเป็นไปตามสมมุติของชาวโลก นั่นก็คือ พระองค์ทรงเข้าพระทัยต่อทุกสิ่งอย่างแจ่มแจ้ง หมายความว่าพระองค์ทรงหลุดพ้นโดยสิ้นเชิง จากสิ่งพันธนาการหรือสิ่งร้อยลัดกายและจิต เฉพาะอย่างยิ่งพระองค์ไม่ติดกับดักความคิดปรุงแต่งของพระองค์อีกต่อไป พุทธประวัติแห่งการตรัสรู้ระบุว่า พระองค์ทรงประจักษ์แจ้งหรือพระองค์ทรงรู้จักความคิดปรุงแต่งตามสมมุติของชาวโลก พระองค์ทรงกล่าวว่าบัดนี้เราตถาคตรู้จักใน ในช่างคือก็รู้ว่า สรรพสิ่งบนโลกล้วนแต่เป็นผลิตผลของความคิดปรุงแต่ง ที่เปรียบเสมือนนายช่างผู้สร้างเรือน เมื่อทุกสิ่งที่เกิดจากความคิดปรุงแต่งดังนั้นสรรพสิ่งและปรากฏการณ์ทั้งหลายจึงล้วนเป็นมายา จึงส่งผลให้จิตของพระองค์พ้นจาก วงจร แห่งการเวียนว่ายตายเกิดที่เรียกว่าสังสารแห่งจิต หรือ เรียกว่าพ้นจากกับดักของจิตที่คิดนึกปรุงแต่ง พระองค์ยังคงประจักษ์แจ้งอีกว่าทุกสภาวะและลักษณะแห่งสรรพสิ่ง ล้วนแต่ไร้สภาวะและไร้ลักษณะใดๆหมายความว่าจิตของพระองค์ลุกโพลงสว่างไสวหรือตื่นรู้หรือรู้แจ้งอย่างฉับพลัน ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติ เดิมแท้ของจิต จากนั้นจิตของพระองค์ก็เป็นอิสระจากความคิดปรุงแต่งคือไม่เป็นทาสของความคิดปรุงแต่งอีกต่อไป การที่จิตของพระองค์พ้นจากจิตที่มืดบอด เข้าสู่จิตพุทธะหรือพุทธภาวะ ที่เรียกว่าการตรัสรู้อนุตตร สัมโพธิญาณ ซึ่งเป็นปัญญาญาณสูงสุด ที่ไม่มีสิ่งใดมาเทียบเคียงได้ซึ่งก็คือการตื่นรู้และการหยุดหลุดพ้นจากมายานั่นเอง นี่คือที่มาของคำว่าพุทธะที่แปลว่าผู้ตื่นแล้ว ซึ่งบางครั้งใช้คำว่าโพธิหรือซาโตริหรือนิพพาน หรือใช้คำว่ารู้แจ้ง ก็ได้ที่มีความหมายว่าการตื่นรู้ของจิต ที่ปราศจากความคิดปรุงแต่ง สิ่งที่ควรกล่าวอีกด้านหนึ่งก็คือ การปฏิบัติ ทำตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมิใช่เพื่อการพ้นทุกข์สู่สุขตามโลกียวิสัยของชาวโลกแต่อย่างใดหากแต่เป็นมรรควิธีต่างๆในการปฏิบัติธรรมเพื่อสั่งสมปัญญาเพื่อการประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ที่เรียกว่าการตรัสรู้หรือการบรรลุธรรม กล่าวสำหรับมรรควิธีบรรลุธรรมและการถ่ายทอด ธรรมแบบพุทธศาสนิกชน พุทธ พุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซนยุคนั้นยุคโบราณนั้น พอสรุปได้สี่ประการคือ <coughs> หนึ่ง เป็นการถ่ายทอดและการสืบทอดหลักธรรมคำสอนนอกพระสูตรและนอกคัมภีร์ด้วยมรรควิธีจากจิตสู่จิต สอง ในการถ่ายทอดธรรมแบบพุทธ นิกายทยานะชาหรือเซนนั้น บางครั้งบางโอกาสก็ไม่ต้องพึ่งพิงและไม่ต้องยึดติดอยู่กับถ้อยคำหรือไม่ต้องพึ่งพิงภาษาและอักขระหรือพยัญชนะใดๆ สาม ชาวพุทธนิกายนี้มีเอกลักษณ์พิเศษ ในการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนด้วยการชี้ตรงไปสู่จิตพุทธะหรือพุทธภาวะหรือวิสังขาร รวมทั้งชี้ตรงสู่สภาวธรรมแห่งจิตที่คิดปรุงแต่ง ที่เรียกว่าจิตสังขาร หรือจิตที่คิดปรุงแต่งเพื่อให้มวลมนุษย์และสรรพสัตว์ประจักษ์แจ้ง ต่อความคิดปรุงแต่งที่เรียกว่าสังขารและความไม่คิดปรุงแต่งเรียกว่าวิสังขารของตน สิ่งที่ชาวพุทธนิกายนี้พยายามชี้ให้ทุกคนประจักษ์แจ้งก็คือ จิตที่คิดปรุงแต่งนั้นเปรียบเสมือนเมฆหมอกแห่งอวิชชา หรือเปรียบเสมือนสิ่งที่บดบังจิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้ หรือจิตที่ไม่คิดปรุงแต่งหรือความไม่คิดที่เรียกว่าวิสังขาร ผู้ใดเข้าใจหรือประจักษ์แจ้งต่อสภาวธรรมดังกล่าวนี้ก็จะส่งผลให้จิตผู้นั้นเป็นอิสระ จากเครื่องข้องทั้งหลาย หมายถึงจิตหลุดพ้นจากสิ่งสมมุติที่เรียกว่าวิมุตติ หรือจิตเป็นอิสระและหลุดพ้นจากสิ่งพันธนาการทั้งหลายอย่างฉับพลัน กลายเป็นจิตของผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบาน สี่ ชาวพุทธนิกายทยานะฌานหรือเซนมีความเชื่อว่าจิตของสรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย ที่เรียกว่าเวนยสัตว์เป็นเช่นเดียวกับจิตของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั่นก็คือเป็นจิตที่มีพุทธภาวะ อยู่แล้วเช่นเดียวกันซึ่งสภาวะนี้ หมายถึงสภาวะสูงสุดแห่งจิตหรือสภาวะก่อนที่จะบังเกิดความคิดปรุงแต่งนั่นเอง นับตั้งแต่พระโพธิธรรมเดินทางจากอินเดียมาเผยแผ่พุทธศาสนาที่ประเทศจีนมีสานุศิษย์สืบทอด รวมทั้งถ่ายทอดหลักธรรมคำสอน ตลอดถึงการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของนิกายทยานะชาหรือเซน ก็ใช้หลักสี่ประการนี้ หลังจากนั้นก็มีการเผยแผ่จากประเทศจีนสู่ญี่ปุ่นแต่ปรากฏว่าในกาลต่อมา พุทธศาสนานิกายนี้ทั้งในประเทศจีนและญี่ปุ่น ผู้ที่เคยเลื่อมใสศรัทธา ค่อยๆเสื่อมศรัทธาลงตามลำดับกระทั่ง ปัจจุบันพุทธศาสนานิกายนี้ตลอดถึงพุทธศาสนิกชนทั้งในประเทศจีนและญี่ปุ่นมีความสนใจและศรัทธาน้อยลงตามลำดับ จนเกือบจะมลายหายไปดังกล่าวแล้ว การตรัสรู้หรือการหยั่งรู้ตามแบบพุทธศาสนิก ศาสนานิกาย เซนหรือฌานทยานะก็คือการที่จิตตื่นรู้ ในปัจจุบันขณะซึ่งเป็นการตื่นรู้อย่างฉับพลันและปราศจากความคิดปรุงแต่งที่เรียกว่าการบรรลุอนุตตรสัมโพธิญาณแบบชาวพุทธเซน เฉพาะอย่างยิ่งการตื่นรู้อย่างฉับพลันหรือการบรรลุธรรมของชาวพุทธเซนมิได้เกี่ยวข้องกับคัมภีร์ทั้งหลายที่ชาวโลกสมมุติขึ้น มากมายแต่อย่างใด เช่นเดียวกับการสืบทอดและการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนบางครั้ง ชาวพุทธนิกายทยานะฌานหรือเซนใช้มรรควิธีพิเศษ นั่นก็คือในการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของนิกายนี้ใช้มรรควิธีนอกพระสูตรและนอกคัมภีร์โดยไม่ให้ความสำคัญต่อถ้อยคำหรือ ตัวหนังสือในการถ่ายทอดและการ สืบทอดหลักธรรมคำสอนแต่อย่างใดนะครับ มรรคสรุปว่า สรุปว่ามรรควิธีถ่ายทอดธรรม และการสืบทอดธรรมที่โดดเด่นก็คือมรรควิธีชี้ตรง สู่จิตและมรรควิธีจากจิตสู่จิต เพื่อให้พุทธปัญญาหรือปัญญาญาณที่ทุกคนมีอยู่พร้อมแล้วบังเกิดจิตลุกโพลง ที่สมมุติเรียกว่าที่สมมุติเรียกภาวะนี้ว่าจิตเกิดความโพร่ง จนบรรลุอนุตตรสัมโพธิญาณอย่างฉับพลันนั่นก็หมายความว่าจิตของผู้นั้นเป็นอิสระจากสิ่งพันธนาการหรือสิ่งร้อยลัด จิตทั้งปวง กระทั่งจิตก้าวข้ามหรือจิตหลุดพ้นจากสิ่งมายาที่ร้อยลัดอย่างสิ้นเชิงนะครับ จบบริบูรณ์ เกี่ยวกับ เส้นทางธรรมเส้นทางชีวิตนะครับ ของปรมาจารย์ไว้หลางที่ผมนำมาอ่านนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจบ บริบูรณ์ในวันนี้นะครับ ครั้งหน้าก็จะ นำหนังสือเก่าๆของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์มาอ่านให้ท่านฟังต่อจากเรื่อง วิถีชีวิตวิถีธรรมของปรมาจารย์ไว้หลางนะครับเอาละครับ เช่นเดิมครับ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านใดที่ฟังผมพูดแล้ว หากสงสัยหรือไม่เข้าใจ หรือต้องการ แลกเปลี่ยนข้อคิดข้อเห็นความคิดความคิดเห็นต่างๆผมก็ยินดีนะครับ ที่จะพูดคุยสนทนาธรรมกับท่าน โปรดติดต่อผมที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ